สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาโชว์อะไร วันนี้จะมาโชว์จอ OLED นะครับ ที่ผมได้สั่งซื้อไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับ มาแล้วจอ OLED ตาเทพต้องคู่กับจอเทพใส่แว่นซะด้วย ที่ไหนได้สายตาสั้นสายตายาว <laughs> ไปโทษจอซะงั้น คืองี้ครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมใช้จอ ยี่สิบแปด นิ้วของ Samsung จี เจ็ด อยู่ เป็นความละเอียดอยู่ที่ โฟร์ เค เป็นจอ ไอ พี เอส นะครับ ซึ่งสำหรับตัวผมอะก่อนหน้านั้นเนี่ยที่ใช้อยู่เนี่ยผมก็ว่ามันโอเคแล้วนะ อพอพอได้ยินข่าวว่าเอ้ย เอ็ม เอส ไอ มันเปิดตัวจอ OLED มา มีความคิดแล้วบอกโหจอใสจอสวย สีสวยอะไรพวกเนี้ย หาข้อมูลเลย มันเป็นยังไงจอ OLED มัน <coughs> สวยจริงไหม ซึ่งทีวีที่ผมใช้อยู่เนี่ย ผมใช้เป็นแค่ mini แอล อี ดี นะของ Samsung ส่วนของ แอล จี ก็ใช้เป็นของ NanoCell ยังไม่ได้เคยใช้ OLED มาก่อนเนาะ เพราะตอนที่ไปเดินตามห้างอะไรพวกนี้จอ OLED มันก็สวยจริงอะนะ แต่คราวนี้ กลับมาที่จอมอนิเตอร์เนี่ย ซึ่งจอมอนิเตอร์ที่เป็น OLED เนี่ยราคามันค่อนข้างแพงนะ ถ้าเทียบกับจอทีวีนะ ในความคิดผมนะ ณ ปัจจุบันนะนะ ซึ่งจอทีวี OLED เนี่ย มันได้จอใหญ่จริงนะ สี่สิบแปด นิ้ว ห้าสิบห้า นิ้วเนี่ย ราคามันอยู่ประมาณเท่าไหร่ สี่หมื่น กว่าบาทนี่ เออหรือ ตัว OLED รุ่นเก่าๆอ่ะ อย่างของ แอล จี เนี่ย ราคาประมาณ สองหมื่น ปลายๆหรือ สามหมื่น ผมว่าน่าจะหาได้อยู่นะ แต่ มันติดอย่างเดียวคือมันเป็นจอ สิบหกต่อเก้า นี่แหละ ที่ผมยังไม่ค่อยโอเคกับมัน เพราะว่าของเดิมผมก็เป็น สิบหกต่อเก้า เหมือนกัน คราวนี้ก็เลยอยากจะได้อัตราส่วนที่มัน กว้างขึ้น มันก็จะมี ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ใช่ไหมครับ แล้วก็ สามสิบสองต่อเก้า อ่า ถามว่าถ้าเอาแบบเต็มตาเลยก็เป็น สามสิบสองต่อเก้า ซึ่ง สามสิบสองต่อเก้า เนี่ย มันก็มีไม่กี่ยี่ห้อแหละครับนะแต่ประมาณ สองหรือ สาม ยี่ห้อนะที่ผมรู้จักนะ Samsung แอล จี แล้วก็ เอ็ม เอส ไอ มั้ง ประมาณนี้เท่าที่รู้จักนะ แอล จี ก็ Odyssey จี เก้า เนาะ เอ้ย Samsung Odyssey จี เก้า เออของ แอล จี นี่ น่าจะยังไม่เป็น OLED นะ ตัวจอ สามสิบสองต่อเก้า นะ แต่ของ อ่า Samsung เนี่ย ตัว จี เก้า เนี่ยเขามีทั้ง OLED ให้เลือก มีทั้งแบบ ไม่ใช่ OLED ก็มีเป็น วี เอ หรือจะเป็น มินิ แอล อี ดี อะนะ ที่ไม่ใช่ OLED นะครับ คราวนี้ เรื่องอัตราส่วนเนี่ยต้องมานั่งคิด สักพักเลยล่ะหลายวันเลย เราจะเอา สามสิบสองต่อเก้า ดีหรือเอา ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ดีอันเนี้ยสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจเลือกนะ คือถ้ามองว่า ถ้ามีตังค์อะซื้อไปเลย สามสิบสองต่อเก้า อ่ะ ซึ่งจริงๆมันมันมันก็ใช่แหละครับ ถ้ามีตังค์ก็ซื้อไปเลยจอตัวหนึ่งก็เท่าไหร่ ห้าหมื่นกว่าบาทนะนะแพงอยู่นะ คราวเนี้ย ก่อนหน้านั้นน่ะผม ตกลงจะเอาจอ สามสิบสองต่อเก้าแล้ว โอ้โห แต่ว่าหามือสองนะ หามือสอง คราวนี้หามือสองเนี่ยหาอยู่สักพักหนึ่งอ่ะ เกือบตกลงจะเอาแล้วอยู่เจ้าหนึ่งนะอพอดีมันเป็นช่วงที่แบบเอออยากได้อยากได้เออเอาเหอะเอาเหอะ แล้วคราวนั้นผมมาไปเที่ยวสงกรานต์เออก็เลยอยากจะแบบกลับมาจากสงกรานต์แล้ว ได้เล่นเลยอะไรเงี้ยใจร้อนไงเอออยากเอาอยากเอาอยากได้แล้ว บังเอิญมันเป็นอะไรไม่รู้คนที่เขาจะขายผมอะ เขาแบบ ติดธุระนั่นนี่แบบไม่สะดวกมั่งอะไรมั่งเนี่ยคือจริงๆเขาอยากขายนะแต่เขาอยากให้ผมไปเห็นของด้วยตัวเอง แต่ผมอะไม่มีเวลาไปดูของผมก็เลยจะให้เพื่อนผมอะที่อยู่ใกล้ๆเขาอะ วิ่งไปเอาของให้ ส่วนเรื่องเช็คของอะไรเนี่ยคือเขาอาจจะเช็คไม่เป็นผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกผมไว้ใจเขาอะนะ แต่ว่าขอโอนตังตอนที่ไปเอาของแล้วกันยังไม่อยากโอนก่อน ไอ้ตรงนั้นก็เลยทำให้ผมคิดอีกทีหนึ่งเออเอาไงดีวะ สามสิบสองต่อเก้าเล่นเกมได้ไม่กี่เกมซึ่งไอ้ไม่กี่เกมเนี่ย มันก็เยอะสำหรับผมอยู่นะเพราะหลายเกมมันก็ support อยู่แหละ คราวนี้ ก็ต้องมานั่งคิดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจอดับ เอาชัวร์ๆเลยว่าอยากได้จริงหรือเปล่าสามสิบสองต่อเก้าเนี่ย ก็มาลองพิจารณาดูว่าเออถ้าเราเอามาแล้วเนี่ย ปัจจัยอะไรที่มันไม่รองรับบ้าง เช่นการใช้งานของเราแล้วผมดูแล้ว มันยาวไป เวลาผมอัดหน้าจออ่ะ มันจะเป็นหน้าจอสามสิบสองต่อเก้าแล้วมันจะ ดูลำบากเวลาคนอื่นไปดูอ่ะ อันนี้ผมผมกังวลนะเวลาผมอัดหน้าจอปุ๊บ เออแล้วมันเป็นหน้าจอสามสิบสองต่อเก้าตลอดเลยไงแล้วเวลามันไปดูตามมือถือ มันจะดูยาวๆแคบๆอ่ะเออมันเลยดูแปลกๆไงกลายเป็นจอเล็กไปเลยอ่ะซึ่งจริงๆเราอัดมาจากสามสิบสองต่อเก้าแต่พอดูในมือถือมันดูจอเล็กไปเลยนะ อ่า ผมก็เลยตัดสินใจเออไม่เอาดีกว่ามันอัดหน้าจอแล้วมัน <coughs> มันดูเล็กไป ครั้งนี้มันก็เหลือยี่สิบเอ็ดต่อเก้าซึ่งยี่สิบเอ็ดต่อเก้าเนี่ยผมว่ามันอยู่กึ่งกลางแล้ว แต่มันก็ยังไม่เต็มจอเออแล้วผมจะบอกอีกทีว่าผมทำไงมันเต็มจออืม อ่าไอ้สามสิบสองต่อเก้าเนี่ยคือเราเรานั่งห่างประมาณสักเนี่ยหนึ่งช่วงแขนกว่าๆเนี่ยเมตรกว่าๆเนี่ย มันยังดูเต็มจออยู่เพราะว่าจอมันกว้างใช่ไหมเราไม่สามารถดูใกล้ได้แน่นอน นี่คือข้อดีมัน ส่วนไอ้ยี่สิบเอ็ดต่อเก้าเนี่ยถ้าผมดูระยะเดียวกันเนี่ย มันทำให้จอเล็กไปเลย เพราะว่า มันดูมันดูห่างไง คราวนี้ผมจะแก้ปัญหาไง ผมเลยแก้ปัญหาโดยการเอาจอมาใกล้ตา อ่า เออ แล้วมัน เออ แล้วมันได้ด้วยนะ มันตอบโจทย์แล้วนะ มันทำให้เราเหมือนดู เป็น สามสิบสองต่อเก้า ย่อมๆได้เลยนะ อันนี้ความรู้สึกผมนะ เราเอา ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า เนี่ย แต่เวลาเราเล่นเนี่ย เราเอามาใกล้ตาเราอะ เออ ก็คือไปซื้อไอ้ตัวขาจับจอแล้วเลื่อนเข้ามานี่เอง ตอนแรกผมก็แหม โง่ตั้งนานจะทำยังไงให้มันได้ฟีลลิ่งเหมือน สามสิบสองต่อเก้า ขาจับจอเพิ่มอีกตัวหนึ่งคู่กับ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า แล้วจบเลย คุณอยากได้ระยะไหนอยากอยู่ใกล้อยู่ไกลเนี่ย โอ้โห สบายเลยครับ จบเลยครับ ผมเลยมาจบที่ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า แล้วดู YouTube เล่นโซเชียลอะไรเนี่ย จอมันจะได้ไม่ต้องแบบโดน เขาเรียกอะไรมีพื้นที่ข้างๆจอ เหลือเยอะเกินไปไม่เหมือน สามสิบสองต่อเก้า เวลาเราดู YouTube อะไรเงี้ย สามสิบสองต่อเก้า มันจะ เพราะส่วนใหญ่คอนเทนต์มันเป็น สิบหกต่อเก้า ไง มัน มันเหลือเยอะเกินไป อ่า คราวนี้จอที่ผมซื้อมาคือจออะไรครับ นี่เลยครับ Alienware ไป เราเราไปดูกัน มองเห็นไหมเอ่ย Alienware Alienware ตัวนี้เลยครับ นี่ครับ ตัวนี้เลยนะ เดี๋ยวผมไปดูไกลๆก่อนนะ นี่นะ จอมันใหญ่ น่าดูเหมือนกันนะ ราคามือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ปลายๆครับ มือหนึ่งนะ ตัว อ่า เอ ดับเบิลยู สามสี่ สองสาม ดี ดับเบิลยู เนี่ย ตัวเนี้ย อ่า ตัวนี้ข้างหลังเป็นสีขาวนะ อยากให้เพื่อนๆได้ดูก่อน ข้างหลังมันจะเป็นสีขาวๆอย่างเงี้ยนะ อ่า นะ อ่ะ เดี๋ยวสเปคเดี๋ยวเพื่อนๆคงจะไปหาดูกันได้แหละ ตอนนั้นน่ะผมอะ มีแคนดิเดตอยู่ สี่ รุ่น รุ่นแรกเนี่ย Samsung OLED จี แปด เนี่ย Odyssey จี แปด เนี่ย ราคาอยู่ประมาณ สามหมื่น ปลายๆเนี่ยหักได้ส่วนลดได้นั่นได้นี่มาเนี่ย อันนี้มือหนึ่งนะ ตัวที่สอง ที่จะดูนี่ก็เป็น ตัว OLED จี เก้า อ่า ราคาเท่าไหร่ ห้าหมื่นเก้าพัน ดูนะ ตัวที่สามนี่ตัวนี้ก็น่าดูเหมือนกันนะ แอล จี ตัวเนี้ยนี่นี่นี่ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยสี่สิบห้าไอ้สี่สิบสี่จุดห้านิ้วด้วยนะ ตัวนี้เป็นอัตราส่วนอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า เหมือนกันนะนี่ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะ อ่าตัวใหญ่น่าดูเหมือนกัน แต่ผมดันบรรจบตัวนี้ครับ เพราะว่าไปดูในรีวิวแล้วเขาบอกว่า Alienware ตัวนี้ใช้ได้ อ่าซึ่งทุกตัวเนี่ยที่ผมบอกมาเนี่ยสี่ตัวเนี่ยเป็นความละเอียด ทู เค หมดเลยนะ และเป็น OLED หมดเลยนะ อ่า มาจบตัวนี้ ที่มาจบตัวนี้ก็เพราะว่า ดูตามรีวิวเลยครับเขาบอกว่าประกันเทพนั่นนี่ อันนี้ผมได้มือสองมานะ อ่ามือสองก็สามหมื่นกว่าสามหมื่นกลางๆ อ่าประกันเหลืออยู่ประมาณ สองปีกว่า เออได้มาตัว ตัวเนี้ยราคาดีด้วย แล้วก็ ประกันเหลือเยอะด้วย ผมบอกเลยนะ ผมซื้อใน Shopee นะ ซื้อใน Shopee นะซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าซื้อกับอ่าเขาเรียกอะไรคนที่เขาขายโดยตรงอ่ะแต่เรา แต่เราไม่เจอไง เราไม่เจอเราก็เลยได้ได้ของแพงขึ้นมาหน่อยแต่อย่างน้อยเขา service ดี อ่าเราไว้ใจได้เลย นะฮะ ก็จบเป็นตัว Alienware ตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไร <coughs> ก่อนที่ผมจะซื้อจอเนี่ย <coughs> อ่าไอตัว เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่คือยี่สิบเอ็ดต่อเก้านะครับ ผมปรับมุมมองใน cockpit ให้อยู่ท่านี้นะ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า รถ รถรุ่นนี้นะครับเป็น Ferrari นะครับ ก็ดำๆตรงเนี้ย มันจะมันจะไม่เห็นนะครับตรงนี้ก็ไม่เห็นนะครับ ถ้าเป็นยี่สิบเอ็ดต่อเก้าปุ๊บ เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับ มันเพิ่มมานะถ้าเพื่อนๆสังเกตไม่ทันเดี๋ยวผมบอกให้นะครับตะกี้จอเรามันอยู่แค่ตรงนี้นะฝั่งซ้ายเนี่ย เราจะเห็นแค่ ไอตัว สีน้ำเงินเนี่ยแค่ข้างนี้นะ ส่วนข้างเนี้ยเราจะเห็นแค่ช่วงนี้นะ เนี่ยช่วงไอตัว ไอตัวรูที่สามเนี่ยนับหนึ่ง สอง สามเนี่ยรูที่สามเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้เราไม่เห็นเต็มจอนะ อ่าเดี๋ยวกลับไปดูใหม่ครับ นี่เพื่อนๆสังเกตดูอันนี้คือยี่สิบเอ็ดต่อเก้ามันถึงแค่นี้ เห็นไหมครับฝั่งซ้ายไอตัวสีน้ำเงินเนี่ยสุดแล้ว ฝั่งขวา นับนะครับหนึ่ง สอง สามเนี่ยรูที่สามเราเห็นจอไม่เต็มด้วย พอเรากลับมาที่หน้านี้ ฝั่งขวานะครับเรานับหนึ่ง สอง สามเห็นสี่รูเลยเห็นยังไอตัวคีบล้อหน้าฝั่งขวาเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยก่อนหน้านั้นเราเห็นแค่ตรงนี้เนาะ สีน้ำเงินเนี่ยอันนี้เห็นมาถึงไอตัวเสา A ของรถนิดนึงแล้วนะนี่คือ ข้อได้เปรียบของ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า เป็นไงครับ นี่แหละผมตัดสินใจซื้อตรงนี้แหละส่วนสามสิบสองต่อเก้าเห็นขนาดไหน นี่ ถ้าดูภาพนี้ โอ้อันนี้ก็ มันก็กว้างเกินเดี๋ยวให้ดูอีกรูปหนึ่ง นี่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  รูปนี้ แต่ทีนี้ถ้าเราเห็นเนี่ยเราจะเห็นแค่ช่วงนี้เนี่ยเห็น เห็นรถแค่ช่วงนี้ ฝั่งนี้เราก็เห็นแค่ช่วงนี้ ประมาณนี้ อันนี้มันกว้างเกินซึ่ง มันดีไหมมันก็ดีแหละครับแต่ผมมองว่า แหมมันกว้างเกินเนาะเพราะเราโฟกัสแค่ช่วงนี้เอง นึกออกไหมครับเราโฟกัสแค่ช่วงนี้ไอ้ตรงนี้ผมมองว่า กว้างไปก็เท่านั้นแหละไม่ได้ใช้ประโยชน์ผมมองงี้นะ เออมองให้เข้าข้างตัวเองไว้ก่อน <laughs> มองเข้าข้างตัวเองไว้เพื่อที่เราจะมาซื้อยี่สิบเอ็ดต่อเก้าหาข้อสนับสนุนมัน เราก็เลยไปจบที่ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ครับเนี่ยครับ แต่มันได้ feel จริงนะดูดิ เห็นไหมครับ ได้ feel จริง โอ้โหสุดยอดเลยอะแต่ยังไง ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ก็ไม่ขี้เหร่ครับ ไม่ขี้เหร่เลยครับ ดูครับ เป็นไงครับกว้างเหมือนกันนะ แล้วอีกวิธีหนึ่งที่ผม บอกว่า ขยับมาใกล้หน้าจอทำไง เพราะว่าไอ้จอตัวเนี้ย ผมใส่ขา ขาจับจอนะขออนุญาตนะนิดนึง เนี่ยครับ ผมขยับมันมาตรงนี้แล้วผมก็ย้ายพวงมาลัยผมมาอยู่ตรงนี้ เนี่ย พอผมนั่งที่เดิมนะ เป็นไง เนี่ยนั่งที่เดิมปุ๊บโอ้โห ตาผมไอ้หน้าผมกับจอเนี่ยมันอยู่ใกล้กันมากเลยอะ เนี่ยทำให้ผมแบบไม่ต้องไปโฟกัส ตำแหน่งอื่นเลย มองแต่ตรงกลางอย่างเดียวเนี่ย โฟกัสนิดเดียวเองนะเนี่ยหันซ้ายหันขวานิดเดียวเอง นี่แหละครับคือข้อได้เปรียบมัน ผมก็เลยเลือกยี่สิบเอ็ดต่อเก้า แล้วก็เลือกซื้อขาจับจอมาเพิ่มเห็นไหมครับ นี่ ขาจับจอตัวนี้ สองพัน กว่าบาทนะประมาณ สองพัน สองพันห้าร้อยหกสิบ มั้งถ้าจำไม่ผิด สองพันห้าร้อยเก้าสิบ นี่แหละยี่ห้อนี้โอเคเลยครับ สีขาวด้วยผมเลยเลือกให้มันเข้ากับตัวจอผม เนี่ยมันก็จะเป็นทรงประมาณนี้ อ่า ถามว่า ผมใช้ตัว Half Cockpit กับเก้าอี้ตัวนี้ไหมไม่ใช่ผมใช้เก้าอี้ตัวนี้นะ นี่เก้าอี้ตัวขาวๆเนี่ย อ่าแล้วผมก็จะมีตัวล็อกของผมอีก เดี๋ยวผมทำให้ดู อ่ามีเวลาเดี๋ยวทำให้ดู ก็อารมณ์ประมาณนี้ครับเป็นไงครับ ตอนแรกจะถอดพวง มาติดตรงนี้ก็โอเคกะเหลือเกิน เออผม จะเล่นเกมอื่นผมก็ ขยับมันออกเพราะไอ้ตัวนี้มันปรับได้ไงสูงต่ำ อ่าเอางี้เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมปรับให้ดูให้ว่ามันเป็นยังไงสักครู่สักครู่ อ่านะครับหลังจากที่ผม ปรับองค์ประกอบ การเล่นเกมผม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เพื่อนๆดูครับ ผมอะไรผมอยู่นี่จอผมอยู่ตรงนี้โหอยู่ใกล้มากเลยนะ อ่าส่วนเก้าอี้ผมดูครับ ก็จะเป็นเก้าอี้ตัวขาวๆนี่แหละอ่าวิธีการล็อกของผมก็ง่ายๆเลยเนี่ยครับ ผมเอาตัวรางสแตนเลสเนี่ยล็อกตัว ขา half cockpit ไว้ตัวนี้ก็ล็อกไว้ ผมเหยียบไปยังไงมันก็ไม่ไหล มันก็จะล็อกเก้าอี้ไว้เพราะผมนั่งอยู่น้ำหนักผมก็จะกดอยู่ อ่า ก็ อาจจะตลกตลกนิดนึงแต่ว่าโอเคมันก็พอเล่นได้อะนะ อ่าเพราะเวลาผมจะเก็บ ผมก็เอาเก้าอี้นี้ออก แล้วก็ สไลด์ตัวนี้กดลงเออมันก็เตี้ยแล้วแล้วผมก็ย้ายมาแล้วก็เอาเก้าอี้ ไอตัวที่เป็นพนักพิงมาวางแทนนะครับ เนี่ยครับมุมมองในการ นั่งของผมก็จะเป็นอย่างนี้ ปุ๊บนี่เลย นี่คือตำแหน่งที่ผมนั่งพอดีเลยนะ เนี่ยผมจะเห็นจอเต็มพอดีเป๊ะเลย เออแล้วมันติดตาผมด้วย ผมเลยมองว่าเออเฮ้ยจอ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้านี้จบเลยแล้วมันเป็น โฟร์ เค ด้วยเดี๋ยวผมออกจากตัวนี้ก่อนสีมันแปลกๆอ่านี่ อันนี้ยี่สิบเอ็ดต่อเก้านะ มันก็มี spacebar ทั้งซ้ายทั้งขวาสีดำอยู่ อ่า โอเคประมาณนี้ครับ คราวนี้ จะบอกว่ามีข้อแตกต่างอะไรบ้างระหว่าง ไอตัว OLED กับ ไอ พี เอส โฟร์ เค นี่แหละเผื่อเพื่อนๆสงสัย อ่า คืออย่างนี้ครับ ผมอ่ะมี มีข้อสงสัยอยู่ คือจอ OLED เนี่ย มันแค่ สอง เค กับจอเดิมที่เป็น ไอ พี เอส แล้ว สี่ เค ถามว่าอะไรดีกว่ากัน ในสายตาผมนะ ถ้าองค์ประกอบโดยรวมเนี่ย ผมให้ OLED ทู เค แต่ถ้า คนที่จะทำงาน เรื่องเอกสาร เรื่อง อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการทำงานนะนะไม่ได้เล่นสีสันอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าจอ ไอ พี เอส เนี่ยมันโอเคกว่าเพราะมันชัดกว่า แต่ชัดกว่านิดเดียวนะสายตาอาจจะมองไม่ออกอะ แต่ต้องเพ่งดีๆ เพ่งดีๆมองออกเพราะว่า เวลาเราทำงานพวกเนี้ยเอกสารพวกเนี้ยพวกจุด full stop พวก การพิมพ์อะไรพวกเนี้ยไม่ได้คูเลขเจ็ดอะไรพวกเนี้ยไม่เอกไม่โทเนี่ย มันต้องเห็นชัดๆไงผมเลยมองว่าถ้าจอที่จะต้องทำงาน เออ ไอ พี เอส โฟร์ เค จบ แต่ถ้าจะเล่นเกม ไอ พี เอส โฟร์ เค ก็เล่นได้ ติดอย่างเดียวคือสีไม่สวยแต่ชัด สีไม่สวยแต่ชัดนะ ส่วน OLED สอง เค เนี่ย สีสวยละ ซึ่งไอ้สีสวยเนี่ยโอ้โหแม่งก็ ชนะขาดแล้วอะ ส่วนความชัด ทู เค เนี่ย มันไม่ได้แพ้ โฟร์ เค เลยนะเพราะสายตาเราอาจจะ คือเล่นเกม racing เนาะภาพมันมาเร็วๆไง เราไม่ได้ไปจ้องขนาดเออมันจะชัดไม่ชัดไม่รู้แต่ขอให้สีมันสวย เออแต่จริงๆมันก็ชัดนะ ไม่ใช่ว่าไม่ชัดนะเออผมเลยมองว่า โฟร์ เค กับ ทู เค เนี่ย จริงๆมันคือขั้นต่ำแล้วนะ ทู เค แต่ โฟร์ เค อาจจะไม่ได้ห่างจาก ทู เค แบบทิ้งห่างไงมันห่างกันนิดเดียวอ่ะ อ่าซึ่งไอห่างกันนิดเดียวเนี่ยเรามองออกตรงที่ต้องทำงาน แต่ถ้าเล่นเกม ผมบอกเลย มองแทบไม่ออก อ่ะก็แล้วแต่สายตาคนนะผมมาสายตาสั้นด้วยใส่แว่นยิ่งทำให้ผมแบบมองเป็นภาพเดียวกันไปเลยทั้ง โฟร์ เค ทู เค อ่าเพราะนั้นใครที่ ใช้จอ โฟร์ เค ที่เป็น ไอ พี เอส ใช้อยู่นะแล้วอยากจะเปลี่ยนเป็น ทู เค OLED ผมแนะนำนะ โอเคคุณไม่ ไม่ต้องเสียใจ ผมว่ามันดีกว่า โฟร์ เค ที่เป็น ไอ พี เอส ดีกว่านะเพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะผมก็จะซื้อตัว โฟร์ เค แหละ แต่เป็น ไอ พี เอส แต่จอใหญ่กว่านี้จอใหญ่กว่ายี่สิบแปดนิ้วเนี่ย คิดไปคิดมาเฮ้ยสมัยนี้มันต้อง OLED OLED เท่านั้นเลย เออเพราะว่า OLED ที่ทำมันเป็น โฟร์ เค แทบจะไม่มีเลยนะมีน้อยมากเอาตรงๆแล้วราคาค่อนข้างแพงถ้าเป็น โฟร์ เค แล้ว OLED ด้วยนะ ผมมองว่ามันน่าจะอีกหลายปีกว่าราคามันจะลง ตอนเนี้ย OLED เนี่ยราคามันเริ่มจับต้องได้แล้ว สำหรับผมนะผมคิดว่าผมเริ่มจับต้องได้เพราะผมตั้ง budget ไว้ประมาณ สี่หมื่น จะซื้อมือหนึ่งหรือมือสองก็ได้ อ่าแต่มือหนึ่งเนี่ยสี่หมื่นเนี่ยมันมันได้ตัวเริ่มต้นไงของ OLED แต่ไอตัวนี้มันเป็นตัว Dell Alienware เนี่ย มือหนึ่งก็ แพงเกิน ผมก็เลยได้มือสองมาถือว่ายังโชคดีอยู่อ่ายัง ยังโอเคอยู่อะประกันเหลือตั้งสองปีอะแล้วเขาบอกประกันดีเหลือเกินเนี่ยมีนิดๆหน่อยๆเนี่ยมีปัญหาเนี่ยเปลี่ยนตัวใหม่ให้ผมบอกโอเคเลย เออซื้อเลย สั่งตอนที่ไปเที่ยว สงกรานต์กลับมาของมาพอดี อ่าแล้วสั่งของ ราคาประมาณ สามหมื่น กว่าเนี่ยไม่ได้จ่ายปลายทางด้วยนะเขาไม่ให้จ่าย เราก็ต้องโอนตังไปก่อนแต่ในระบบ Shopee เนี่ยผมไว้ใจ อ่าเพราะว่าผมมีเครดิตอยู่ในนั้นอีกประมาณ สองหมื่น กว่าบาทด้วยนะแต่เรา เราก็ใช้เครดิตตรงนั้นไปด้วยแหละแล้วก็ส่วนต่างแล้วก็ โอนไปด้วยอะไรด้วยเนี่ยมันผ่อนได้เนาะ อืมก็แนะนำให้ครับ สำหรับคนที่จะ ใช้ OLED หรือกำลังจะใช้ ผมบอกได้เลยว่า คุณคิดไม่ผิด ไปเลยครับแต่ OLED ยี่ห้ออื่นผมยังไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไงแต่ของ ไอตัว Alienware เนี่ย ผม happy กับมันอยู่ ถ้าเต็มสิบ ผมให้แปด แต่ถ้าเป็น โฟร์ เค ไอ พี เอส ตัวเก่าผมนะถ้าเต็มสิบเนี่ย ตอนแรกผมให้สิบเลยนะ ผมให้สิบเลย ในเรื่องการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยผมให้สิบเลย สีสันอะไรโอเคอยู่แต่พอมาเจอตัวนี้ปุ๊บไอ้ตัวนั้นผมให้เจ็ดเลย <laughs> ตอนแรกเราดูแค่ โฟร์เค ไอ พี เอส โอ้เต็มสิบผมให้สิบเลย ผมยังไม่เคยเจอเจอจอ โฟร์เค เอ้ยเจอจอ OLED ที่เป็นแบบเนี้ย อืม ก็อยากบอกเพื่อนๆนะครับ นี่คือประสบการณ์ในการใช้จอ OLED ผมนะครับ ก็มาแชร์กันเนาะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมมาจนจบคลิป สวัสดีครับ เอาไว้มีโอกาสหน้าเดี๋ยวมาเล่าอะไรให้ฟังใหม่ๆ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ